เมนูต่อไปพี่น้องยายหนิงมาสุดท้ายหมู่
ปาดมีด
มารุ่นหมู่เด้ก็เลยได้ตำกินใหม่ ถ้าเจ้ากินอิ่มไปแล้ว
มีอีโต้
อันมีดอันแก้วน้ำมาครับ
แก้วน้ำ แซ่บบ่แซ่บไปกินเนื้อเครื่องบ่ครบเท่าใดเด้อ
ประกันเครือเล่นก็เจ้าคือว่าแพงครับแพงเนี่ยแม่นโลละ 100ว่าซั่น
แพง แพงว่าซั่น มื้อเช้าเจ้าไปซื้อร้านใด
ซื้อร้าน
พี่น้องอยู่พลาด
ไอ้ปลาร้าครับ
เมื่อกี้แฟนก็ซื้อไปแล้วสั่นแล้วอะ
แก้วมันแก้วมัน
นะ
ตอนแรกนึกว่าสิเอาอันนั้นมาแล้วว่าซื้อมาแล้วสั่นก็เลยได้ซ้ำนี้
กินเหรียญหมดเลย
สาวแม่
มีขับแรงไปเล่นน้ำเนาะ
แจกอะไรแล้ว
แต่ปะ
ผู้ใดที่ว่า
เล่น ลงทะเลไม่ทุกวันเลยจะไป
จำความบ่ได้
เลิกเรียนมาลงทะเล
ลบเทียบกันด้วย
ตำมันเดียวก็พอแล้วเนาะอันนึงไว้เพิ่นกินกับบ่
ตามกัน
ตำมันนี้
ไอ้ โคกแรกกันลูกแม่ค้า ลูกแม่ค้าเป็นผู้ตำ
ลงไปค่ะ
คุณหมอตำ
อ๋อ
ว่าระดับ ภาษาคุณแม่นี่บ่ได้กินเนาะ
ไว้
อันตำมาสู่แจ้นะ แจ้ตำแซ่บบ่
โอ้ยอันนี้ใส่ลายข้างโคตรดอกขนมเส้นขนมจีน
หมอออมหรือหมาออม
หมาออก
หมาออม
คุณหมอคุณหมาติ
หมอคุณหมา
ก็หมอหมาคักๆกันละคือว่าอันติ
มาเด้อพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บไปกินเด้อจ้า
แซ่บ
เพราะว่าอัน ดรชูหมด
เหมือนตัวจะใส่ออมกับเหมือนเครื่องซ่องแหละครับ
แล้ว
ออกมาได้อีกสามปม
ในอันน้ำปลาในอันปลาร้ามันก็สินัวอยู่แต่
ต้นทาขูซ่องใส่ซื้อกับแซวเลย
เบิ่งสิชิม
ซี
เอาคือคำหน่อย ใครนะ
แซ่บปะ
สับเลย
ผมแค่เสียบ
แต่ว่าบ่นัวปลาร้า
พ่อจินเพิ่นว่า
เสียบเอาตัว
เนาะ เออ
เอาคือบ่เอาปลาร้า แซ่บนัวครัวอีนางทิพย์มาซิมมึงแหน่
อัน ยังบ่ทันได้เลิกได้ใช้จ้ะ
อ๋อ
รีวิวไปแล้วพี่น้องจ้ะ อันนี้กินนั่นเก็บไพฑูรย์ไปก่อน
ปลาร้าแซ่บนัวครัวอีนางทิพย์กับไอ้นี่ก็อีสานบ้านสาวเชิม ครับ
อยู่101นะจ๊ะ
ไม่เอา
ต่อไปยายหนิงกับสินี้โอท็อปโอแทบคือกันล่ะ
ยายหนิงว่าสิอันขาย
ขายสบู่หน้า
ขายสบู่หน้าขาวเด้แล้วอันเคยขาย
ว่าปลาร้า
ปลาร้าเมืองนอกเด้
โอเคจวบจากเลย
เดี๋ยวจะเฝ้า
เอามือหลุมเนี่ยอันนึงแหม่
อ้าวเชฟเชฟ
อันนี้ยัดยาวถิ่มเด้อ
ขึ้นเสียได้
เอาใส่เอา
แซ่บแซ่บแซ่บนะ
เอาโอ้ยแบบเสียยึกเลยว่ะจ้าเอาไหม
ลุงเซ่
เนี่ย
เอาคำใหญ่ๆให้แล้วเนี่ย
ฮะ
เอาคำใหญ่
ตุ๊ตุ๊ตุ๊บัดเดี๋ยว
เดี๋ยวพาจูตับ นี่สายโหดนี่สายโหด
อะไรเนี่ยเย็นเดียว ที่ว่าอาจารย์นั่นมา
เอามือยุ้มเราไปยังไง
ๆนี่แค่ยังเขาขึ้นเลยแย่ง
สายโหดเมืองหนองบัวลำพูได้เนี่ยอันดูเนียนง่วนนี่ จับพูดหางเกียบเนี่ย
ย่างไก่น้ำลายเหยหยดๆคุณน้อย
เฮ้ย
ป้ามากินทำไมแกหลอดกับเราอ่ะ
ซุ่มไรก็ไม่ได้ยันเห็นเขียววัง
เอานี่
เอายำมึงดู
เซ่
ยำแล้วยำโอ้ย
แย่ดองได้ไหม
เจ๊ดองเจ๊ดองเจ๊ดอง ดองฮะเจ้าแจ๊คสิ
อัน กินเลยพออยู่เฮ็ด
จ้าเจ๊
จะไป
เจ้าเจ้ากิน เจ้าเจ้ากินเข้มมันสั่น
เด้อข้าพ่อเด้อ
ข้าวคืนได้เหลือ น้ำว่าดีดอกใส่น้ำบาดาล เป็นปกติมีไฟให้อยู่ดอก
แถวแถวนั้นเป็นน้ำก้อยดำปื้ดเด้อ
นี่
กา
ปูสดๆตกมาครับ
แถวเขากันน้ำ
ตกมาแล้วแจ๊เอ้ามุมแคบ เอาคุยได้ไหมคุยคุยคุย
ไม่ยอม
เอา คุยกัน เอาคุย
แม่นบ่
แหม
ไม่เป็นพระเอกเรื่องมือนี่
เอ๊ะ
ไม่เป็นพระเอกเรื่องมือนี่ อาจารย์ อาปากกว้างและลิ้นยาวๆไม่กลาง
โอ้ยแล้วมันเป็นแล้วนั่น โอ้ยเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ เป็นไงบ้านปะ
เนี่ยแค่ปากเนี่ย
แสดงว่าเบื้องหลายช่อง
อ้าวแฟนคลับเนาะ
เอาไปส่องยังครับ
ฮะ กบเมืองศรี Channel ครับ กบเมืองศรี Channel
เป็นอะไรใช่นี่
เออ
เรื่องผิด
เฮียของแท้เบิ่งโดด ไม่ต้องห่วง
ทำตัวกำปั้นค่ะ
ของแท้ไป
ของแท้เนี่ย เบิ่งโดดขันเนี่ยครับปากล้มซะเหรอ
ทำละกิโลโลด
สุดยอด สะใจ กินข้าวหน่อยโลกว่าจำ สิ้น โอ้เผ็ดว่ะ
บ่เอาน้ำซื่อๆนะ กำลัง
ลองไปเลย มาไหม ซิมตำหุ้งซื้อดอกมามา
บอกไปก่อนลุงมันของรถ
เอาให้ในโลก
ใส่ปะเนี่ย ใส่ไปอีกแล้วจางเนาะ
เห็นไหม เอาอิ่มแล้วอ่ะ ไงพากันมาอิ่มบอกผลย่าง ผ้าโขดหินผลไหม
ไปมาแล้ว
เจ้
ไปหาทางล่าง
ป้าจ้างว่าคนละ
ไม่ได้ว่าตั้งใจจะถ่ายรูป
ทายยังทายอยู่ไกลมัน
เอาที่คนเอาคน
เอาคน
แดงแล้วไป
เอามาแม่
แซ่บไหม
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันเบิดเนี่ย
เดี๋ยวเขาเนี่ยแซ่บด้วย มามา
โค้งโค้งมาแม่
อยากกินเป็นเราตามของคนนะ
เอา
พวกเราเป็นไง
จ้ะ
เขากินแล้ว กินเข้าไปสองบวกหักจะออกไหม
มันเสีย11
โค้ง จะลองดู เอาจะลองดูเนี่ย มาเอา
ไปแล้วไปแล้ว เต็มเกี่ยวเลย อยู่ฮะอยู่เนี่ยเหรอ
ทางคนอยู่นะ เป็นอย่างดอก
เอาหมูกินเนี่ย
น้ำไปพาดว่าสั้นนะจะบอก
ไม่กูแล้ว
แล้วพี่เรามาพาดของ
ลงให้เกิดเข้าไป
อย่านั่งนี่บ่อนถามว่า
รู้ไหนอ่ะ
ดีไหมเจ้ากับตังกี
มากที่เห็น วิ่งนี่
ไปเอาพ่อเราทำบ่
เขาทางออกมาหมด
บ่เห็นมีเลย
นี่กระแต
เก็บไปจะเก็บไป
นี่กระแตเขาหลอกแล้วครับ
คือไปเอาน้ำไม้น้ำโขงด้วยครับ
อย่าง
เอาทำไมเนี่ย
นี่โยนเขาอันลากเอาเมื่อได้หลังเลย
หาเก่าแม่มเลย เจ้าของเหมือนกัน
น้ำไม้กวาดนั่นนะ
สไตล์สไตล์เข้าแรงวะ
มาไหนสองโตเนอะ
เนี่ย
สองตัวนี่น่าท่านญี่ปุ่น อันมึง นี่ดิ ไม่อย่างหาตอนอะไรกันอยู่
ไม่ต้องหัวมัน
มาไหนตัวน้อยๆนี่นะ
มาไหนสามตัวเด้อ
สามตัวนี้ตัวนั้นนี่โป้เนี่ย
นกอย่างเนี่ย
นกเกา
นกนั่นนกตูมนกตูม
แต่เราน้องเอียงนี่
ปีมันก็ใหญ่นะ ปีมันก็ใหญ่เนี่ยอันนึงนกอันนั้นนกกวักไงนะ
นกพิราบ
นกกวัก นกกวักหากินน้ำพืชแหม
นกกวัก โอ้ยเนาะ
ไม่เห็น ฮะไม่เห็น นั่นนะอยู่ไม่แดงกันนะด้านหนึ่ง ไปแล้วที่มันติดได้หรอ
ก็ไม่กินอาหารปลาเนาะ ยอดอันนั้นมันยังเดียวบ่ยอด
ได้นกเจ็ดต้นไปหาตัวอยากเจ้า
ที่ลอกหางลอกหาง
แม่ว่า ตัวลูกหน้าตัวแม่ว่า
ต้องขายหรอวะมาหรอ
มันจัดสักขา
เขาหน้ากลางเกี่ยงตาพี่น้องเลย
ขี่รถยังมาหาลุงน้ำนะ
อ๋อหมดคำเดียวรอด
ไม่ แท็กซี่มาต่อเขาเจ้าอย่างไรวะ
เจ๊ ไปแล้วพี่น้องหมดแล้วอิ่มแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมรังสี Channel ครับ ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ